วันนี้นะคะมีโอกาสแวะมาทางนี้ค่ะ แวะมาตรงที่เมืองเก่าเวสาลีค่ะนะคะ เป็นเมืองเก่าตรงนี้เป็นพระอุโบสถค่ะ หลังไม่ใหญ่เท่าไหร่นะคะ แสดงว่าที่เราเห็นตรงนี้น่าจะเป็นเสมาหรือเปล่านะคะ เพราะว่าปกติเสมาก็จะมีด้านหน้าเนาะด้านข้าง โอ้คงจะเป็นเสมาจริงๆค่ะ นี่ เป็นเสมาเป็นหินตั้ง พระอุโบสถสันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในรัชสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชแห่งกรุงศรีอยุธยา เป็นสถานที่ทำพิธีอุปสมบทพระภิกษุในสมัยนั้นนะคะ แต่นี่เป็นพระพุทธรูปใหม่นะคะ เป็นอุโบสถ ถ้าเป็นอุโบสถในสมัยก่อนก็เรียกว่าอุโบสถมหาอุด เพราะว่าไม่มีทางเข้า อย่างเดียวไม่มีทางออก ไม่มีหน้าต่าง ไม่มีอะไรเลยนะคะ เราเดินไปดูด้านในกันดีกว่าค่ะ แต่จะดูรอบๆนี่คือน่าคิดว่าน่าจะเป็นเสมาของโบสถ์นะคะ เนี่ย เพราะมีรอบเลยค่ะ ตามเขาเรียกตามหลักของโบสถ์เลยนะคะ เสมาด้านข้าง ด้านหน้าเนี่ย ครบทุกมุมนะคะ เสมาแบบนี้ เป็นอิฐถือปูนนะคะ โบสถ์ไม่ขนาดไม่ใหญ่ โอ้ย นี่เขาเรียกว่าสระน้ำมนต์นะคะนี่ พื้นที่ไม่กว้างมากเท่าไหร่นะคะ อันนี้เป็นป้ายด้านหน้านะคะ พอเราเดินมาด้านหน้าก็จะเห็นว่าตรงนี้มีป้ายบอกว่าเมืองเก่าเวสาลี เมืองอภัยสาวี หรือเมืองไพศาลี กรมศิลปากรได้สำรวจเมื่อพ.ศ. 2511 พบว่าเป็นเมืองรูปสี่เหลี่ยม มีคันดินเป็นกำแพงเมืองสองชั้น ชั้นนอกเหลือร่องรอยแนวคันดินอยู่บ้างเล็กน้อย ส่วนชั้นในยังคงสภาพเดิมอยู่เป็นส่วนมาก ระหว่างคันดินชั้นนอกและชั้นในมีคูน้ำคั่นกลาง มีป้ายบอกแต่ป้ายค่อนข้างที่จะ เลือนลางมากเลยนะคะเดี๋ยวต้องดูใกล้ๆอ๋อเรียกว่าป้ายบอกว่านี่เป็นพระวิหารสันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นสถานที่เก็บรวบรวมพระพุทธรูปในสมัยนั้น นะคะ ไม่รู้ว่าตอนนั้นเจอพระพุทธรูป กี่องค์นะคะ และตอนนี้ปัจจุบันนี้ไปเก็บรักษาไว้ที่ไหน ถ้าเดาว่าบริเวณนี้น่าจะเป็นแท่น ที่เก็บพระพุทธรูปนะคะ และน่าจะเป็นลักษณะของโดมหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเพราะว่า บนแท่นนี้จะมีเสากลมๆทั้งสี่ทิศเลยค่ะเนี่ย นะคะ เป็นเสาทั้งสี่ทิศเลย เราจะเดินชุบมาด้านหลังนะคะด้านหลังมีทางลงด้วย เป็นด้านหน้าลงทางหลังได้นะคะ ตรงนี้ด้านขวามือลงมาด้านหลังด้านขวามือก็จะมีพระปรางค่ะ เห็นมีป้ายด้วยนะคะ อันนี้พระปรางนะคะสันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยขอม โดยช่างฝีมือของขอมที่ได้รับรูปแบบมาจากอินเดียเป็นที่เก็บพระพุทธรูปและของสำคัญ นี่นะคะ สูงใหญ่นะคะตอนถ้าช่วงที่สมบูรณ์คงจะมีความสวยงามเลยค่ะ อันนี้ไม่เป็นปรางเล็กปรางน้อยหรือเปล่าเนี่ยเนาะเป็นฐานนี้นะคะ หอสมุด หรือกุฏิฤาษีสันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยขอมเหมือนพระปรางด้านนู้นเลย อะไรคะเนี่ยอ๋อส่วนล่างของฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมส่วนบนเป็นรูปหกเหลี่ยมกลายเป็นยอดซุ้มหลังคาบนด้านข้างดูคล้ายหอระฆัง โอ้มีช่องข้างบนอ๋อนี่ไงฤาษี มีฤาษีอยู่ในนี้ค่ะแต่ไม่รู้เป็นฤาษี องค์เดิมหรือเปล่านะคะนี่ค่ะมีรูปปั้นองค์ฤาษี มันจะเป็นองค์ที่สร้างขึ้นมาใหม่ก็ได้นะคะไม่มั่นใจนะ ต้นไม้ทรงสวยๆเมื่อสักครู่ที่เราไปดูมานะคะนี่ชื่อว่าต้นแจงค่ะ ลูกขมรดก ของแผ่นดินนะคะแสดงเป็นต้นไม้สำคัญนะคะหาแบบนี้ดูยากนะจะบอกให้แล้วทรงสวยมากเลยเห็นไหมคะแปลกตาด้วยป้าก็ไม่เคยเห็นต้นไม้ลักษณะแบบนี้ค่ะ แต่ว่าอายุต้อง นานนานขนาดไหนไม่รู้นะเขาไม่ได้บอกรายละเอียดไว้นะคะ แต่ต้นเขาสวยมากเลยแปลกตาค่ะ จากร่องรอยประวัติศาสตร์ของโบราณสถานเมืองเก่าเวสาลีทำให้รู้ว่าในอดีตที่นี่เป็นแหล่งชุมชนที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งและเป็นเมืองหน้าด่านมาก่อน หากต้องการมาเยี่ยมชมเดินทางมาได้ที่บ้านหนองไผ่ตำบลสำโรงชัยอำเภอไผ่สาลีจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ คลิปนี้คงต้องลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ